สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกมออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เกมเร็วนะครับ เกมเกมนี้น่าจะเล่นกับผู้เล่น สีแดงเลยนะครับ พันแปดบวก สีขาวจะเล่นเป็นม้าซ้ายนะครับ ส่วนแอดมินจะเล่นเป็นฝั่งสีดำนะ ม้าเทียม ม้าเทียมแต่จะออกเบี้ยตัวไหนมาดูกันนะครับ ถ้าเม็ดมาอย่างนี้น่าจะออกตัวกลางนะ ออกตัวกลางนะครับ สีขาวนี่กดดันเลยนะ ไม่ให้บอก ไม่ให้ออกเบี้ยตัวอื่นเลยนะ เพราะว่าออกไม่ได้นะ โดนกินฟรี ก็อยู่เฉยไปก่อนครับ อยู่เฉย จังหวะนี้กินเข้าในเลยนะ เดี๋ยวโคนกิน แล้วก็แทงไล่โคนนะครับ สีดำทำไงต่อ เดินเบี้ยตัวนี้นะ เพื่อเอาตัวนี้มาแลกกับตัวนี้ ถามว่าถ้าสูงมาไม่ไม่น่าดีนะ สูงมาขาว เบี้ยมันจะลอยลอยนะ ขาวตัวนี้มาบล็อกนะ พร้อมจะขึ้นเป็นม้าขวาด้วยนะครับ บล็อกเบี้ยตัวนี้ไม่ให้ออก ดีนะตัวนี้ ขาวบล็อกตัวนี้ไม่ให้ออก ออกได้ก็มันก็จะเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องออกนะครับ ก็ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ใช้มีวิธีเล่นคือออกข้างๆไปก่อนนะครับ ออกข้างๆ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรือมาแล้วก็ทิ่มสาม อาจจะมาทิ่มม้าหรือจะทิ่มริมก็ว่ากันไปนะตรงนี้ แต่ตรงนี้เรายังไม่จำเป็นต้องไปออกอะไรนะ ยืนอยู่อย่างเงี้ย เพราะขาวยังไงก็เข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว จะเข้ามาก็ต้องตัวใหญ่มาโยนนะ ไม่น่าจะคุ้มนะ นี่ครับ ออกข้างไปก่อน เพื่อเอาเบี้ยไปโจมตีม้าก่อนนะครับตรงนี้ หรืออาจจะแทงริม แล้วแต่เหตุการณ์นะ อันนี้ซ้อนแล้ว เพราะว่าต้องการจะมาจี้เบี้ยตัวนี้ สีดำเล่นตัวนี้ มันค่อนข้างจะซับซ้อนกว่าไปแทงม้านะ มันชุลมุนกว่านะแต้มเนี้ย ทางนี้ก็กินเลยนะครับ กิน ก็แอดมินให้กินเลยนะ สองตัวเนี่ย สองตัวริมให้ให้กินฟรีเลยนะ ไม่กินนะ ไม่กิน อืม มานี้ดีนะ ไม่กิน เพราะว่าถ้ากินปุ๊บ ช่วงนั้นรู้สึกมันเกมเร็วนะ กลัวโดนม้ามาจับ ก็เลยคงเบี้ยตัวนี้ไว้อยู่นะครับ ตรงนี้ ถามว่าถ้าเป็นเกมช้าอาจจะเคลียร์ได้นะ กินกินได้ง่าย แต่ตรงนี้มันโดนจับมาโดนจับมัน แล้วมันเปิดหน้าบ้านด้วย ก็เลยไม่กินนะครับเอาโคนไปไล่ม้าดีกว่าดูมันเซฟกว่านะ อ่ะอย่างนี้มันมาโคนมันไปแล้วไม่โดนจับแล้วม้าขึ้นมา หน้าขุนค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่นะ สีขาวหลบม้าไป ด้านข้างนะเพื่อจะม้ามาหลบตานี้นะ แล้วก็จะเปิด ช่องตรงนี้นะเอาเรือมากดโคนกดขุนนะครับ มินเอาเรือมาวางตรงนี้ ดีไหม ก็น่าจะพอได้นะ กินริม กดแล้วครับเห็นไหม กดนี่แรงนะ เลยต้องเอาเม็ดไปผูกนะ เพราะว่าถ้าเบี้ยผูกเนี่ยโคนลงมา แถมหน้าบ้านเปิดอีกม้าไม่มีตัวผูกนะครับก็เลยเอาเม็ดไปผูกนะครับตรงนี้ สีขาวถอยโคนนะครับถอยโคนก็เลยต้องกินก่อนนะหนึ่งตัวแล้วก็น่าจะหลบขุนนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับตรงนี้ จับ เม็ด แล้วก็ผูกเม็ดด้วยนะ แต่มีขาวเดินสองอย่างเลยนะในเวลาเดียวกันจับเม็ดด้วยผูกเม็ดด้วย เอาเรือออกมา ดีนะ เรือออกมาแต้มนี้น่าจะดีนะคือว่า เตรียมลูกลอยอะไรประมาณนี้นะ มาซ้อน คนผูก นี่โอ้โห โยนมาแต้มนี้ คิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเอาเม็ดกินเนี่ยโดนกินลุกแต่มันก็เป็น ถ้ามันไม่มีอะไรรุนแรงมากพอที่จะรับไหวก็น่ากินนะเพราะเม็ดกับเบี้ยคว่ำแล้วมันเป็นแต้มบังคับด้วยมันไล่เรือก็ต้องกินนะครับ แล้วก็หลบ ดูมันยังไม่แรงเท่าไหร่นะ ตรงนี้น่าจะเริ่มแรงแล้วเพราะเอาม้ามา ไล่เรือ ค่อมโคนแต่มันมี มันมีแก้ได้นะ ทิ้งเรือแล้วมาไล่เรือตรงนี้ ขาวหลบเรือไป ดำก็ต้องหลบเรือบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ถอยเม็ดกลับมานะป้องกันด้วยนะป้องกันแนวเรือตรงนี้ แล้วก็หยุดโคน แล้วอาจจะมาบล็อก ไม่ให้เรือออกประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับบล็อกแล้วเดี๋ยวจะหาตัวมากินเรือแล้ว เขา ไม่ยอมนะ ลูกคาดโอ้โหตานี้แก้ยังไง ถ้าเอาเรือมาวางนี้โดนลูกตรงนี้อีก ติดเหมือนกันนะ แต้มนี้ติดนะ อืมแก้ยากเหมือนกันนะตรงนี้ ใช่ไหมครับตรงนี้เอาเรือเอาม้ามาลุกคาดขึ้นมาตากด ช่วงนั้นมัน เวลา เสี้ยววินาทีต้องเดินนะครับ เลยต้องเดินขุนขึ้นไปอยู่ในตากดนะ เพราะขุนตัวนี้มันป้องกันม้าได้สองทางนะก็ต้องต้องไปนะ แต่มีอะไรไหม มีนะครับมีโดนลอยแต้มนี้กินกิน ถ้ากินก็อาจจะโดนม้ากินเม็ด อยู่ในตากดนะครับ นะ อาจจะเสียเม็ดนะครับ เลยไม่กินนะเอามาไล่เรือก่อน อย่างน้อยให้เรือหนีไปครับเรือต้องหนี ใช่ไหมครับแต่สีขาว ไม่หนีนะครับไม่หนี มีลูกคาดตานี้ถ้ากินก็ เอาม้ากินลุกแล้วก็ไปติดโดนลูกคาดอีก มันก็อาจจะไม่ชนะนะ แอดมินก็เลยฝืนนิดนึง เพราะว่าถ้ากินเนี่ยก็น่าจะเสมอกินม้ากินลุก ขุนมันก็ไม่มีทางไปนะ ขุนมันก็ต้องไปตานี้ตาเดียวนะครับ เอฟ หก โดนลูกฆ่าตรงนี้ ดำทำยังไง อืมเห็นไหมแต้มมัน ซับซ้อนวุ่นวายเหมือนกันนะครับตัวนี้ เลยเลือกกินฟรีดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งเปิดลุกมากินเรือ แต่เรือยังติดอยู่ เห็นไหมครับตรงนี้ก็เลยกินม้าฟรีดีกว่า ยังไงยังไงก็น่าจะได้เปรียบนะเพราะว่ากินม้าฟรีไปแล้วเรือเนี่ยอาจจะต้องแลกกับเรือ ในจังหวะนั้นนะ เปิดลูก นี่ครับขาวยังไม่กินเรือ จังหวะสอง อืม ไม่มีเลือกเดินเลยถ้าไปกดนี่ก็ดีนะ กดโดนลุกขึ้นมา กดขึ้นมาน่าจะดีนะตัวนี้ ในจังหวะนั้นมันเร็วก็เลยเอามาเอาเรือมาผูกกันเลยนะ โดนหงายเลยเท่ากับเลยนะ จังหวะนี้คือเท่ากับนะ กินต้องกินนะ แต่ดำโดนสองแต้มเนี่ยโอ้โห ศอกต้องมานะครับแต้มแบบนี้ถ้าเราไม่มีศอกไม่มีแต้มโต้นะ มันก็จะชนะไม่ได้นะครับหมากรุกช่วงปลายๆสังเกตนะครับต้องมีศอกต้องมีแต้มแต้มโต้นะ ถึงจะมีโอกาสพลิกเกมได้นะตัวเท่าๆกันแบบนี้ สองม้ากับม้าโคนเนี่ยอันนี้ได้ม้าฟรีเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าหนีเรือก็เสียม้าหนีม้าก็เสียเรือ แต่เสียแค่เป็นหมากม้าหมากเรือ เนี่ยเอาม้ามาตรงนี้ ยังได้นะ แล้วม้ามาลุกคาด สีขาวไม่เห็นนะเนี่ยเอาม้ามาตรงนี้ ผูกเรือด้วยกินปุ๊บก็เอาเอาม้าลุกคาด ได้เลยคืน น่าจะใช่นะ ขาวนี้เรือก็เลยเสียม้านะ ม้าปิดได้พอดีจังหวะ พอดีเป๊ะเลย ทางนี้ก็โต้ในการจะเอา น่าจะเอาเรือมากดม้านะแต่ถ้าสีดำขึ้นไปนี้ก็ ดีมากนะแต่ไม่ขึ้นนะครับไปเลยกินกินโคนไปเลย ยอมแลกเสียม้าตัวนี้นะ กินลูกก่อนได้จังหวะบุกก่อนนะครับตรงนี้ สองเรือนะครับสองเรือหนึ่งม้านี่ สบายเลยนะ สบายในที่นี้คือมีลูกจน เยอะมาก แต่ถ้าเรือเดียวเนี่ยยาก สองเรือไปก่อน แต่จังหวะ มันไม่ได้นะก็เลยต้องกินแล้วก็ไปเล่นปลายกระดานคือ กินเบี้ยตัวนี้เบี้ยความสีขาวแล้วก็รักษาเบี้ยดำของเราไว้ ทำประมาณนี้ ต่อนะครับต่อแล้วก็ไปกินตัวนี้แหละครับเบี้ยสีขาว แล้วก็ รักษาเบี้ยสีดำของเราไว้ ก็จะมาไล่ม้าเบี้ยคว่ำ ส่วนเบี้ยคว่ำเนี่ยก็อาจจะโดนบีบปลายกระดานนะเบี้ยคว่ำตัวนี้เป็นเบี้ยหงายที่หลัง เราก็ไปรวมพวกนะง่ายๆไม่ต้องเพราะว่ามันไล่ได้นะครับมาเบี้ยมีเรือประกอบไล่กินเบี้ยตัวนี้ แต่ ก็ไม่ง่ายนะแต่แต่ไล่ได้นะครับได้ไล่เอาได้ไล่ไว้ก่อนนะครับ แต่จังหวะนี้ ฟุกนะครับติดรูปจน เลยไม่ต้องไล่นะครับตัวนี้ถือว่าฟุกนะ เพราะเพราะเอาเรือไปติดตัวเองเห็นไหม ถ้าไม่ติดตัวเองก็ต้องไล่ยาวนะตัวนี้ จบลงไปนะครับสำหรับเกมเกมนี้เป็นม้าซ้ายนะครับม้าซ้ายปูสามอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่สีดำเล่นเป็นม้าเทียมเบี้ยเบี้ยกลางนะครับโคนผูกเม็ด ก็ลองไปดูนะครับแนวทาง หมากรุกสุดท้ายนะครับสุดท้ายหมากรุกเนี่ยสำคัญก็คือ ช่วงกลางถึงปลายนะครับ เพราะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ลูกหมากก็ใกล้เคียงกันแล้ว ช่วงพลิกเกมนะครับพลิกเกมเห็นไหมครับว่า จะชนะได้เราต้องมีช่วงพลิกเกมให้ได้ ทุกเกมนะสังเกตได้จะมีแต้มพลิกเกมที่จะ ชนะได้นะครับถ้าเราไม่มีแต้มพลิกเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันก็เสมอกันไปเดินไปก็เสมอกันไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ